สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมาทำรถพลังยางลูกโป่งแบบนี้เลย เดี๋ยวมาเล่นให้ดูกัน ปูด ไปดูวิธีทำกันเลย อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้เลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเรานำฝาของเรานะครับผมเจาะรูได้เลย เจาะตรงกลางนะครับผม แบบนี้เลย ใครจะใช้อะไรเจาะก็ได้นะครับผมไม่มีถูกไม่มีผิด เจาะให้พอทะลุใส่ไม้ลูกชิ้นได้พอดีนะครับผม ส่วนพี่ๆน้องๆเจาะนะครับผมระวังนิ้วมือหน่อยนะครับ ระวังจะโดนนิ้วมือเอา ตอนนี้เจาะยากนิดนึงนะครับผม โอเคของพี่แม็กได้แล้วครับผม ขั้นตอนนี้นะครับผมหยิบไม้ลูกชิ้นใส่ในหลอดได้เลย ใส่ได้แบบนี้แล้วนำไม้ลูกชิ้นของเราไปแยงในฝาขวดได้เลยนะครับผมแม็กก็จะใส่สองข้างเหมือนกันเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ แยงเข้าไปนิดนึงพอทะลุนะครับผมแบบนี้เลย ส่วนน้องๆพี่ๆคนไหนนะครับผมจะทำกี่ล้อก็ได้นะครับผมของพี่แม็กก็จะเป็นสี่ล้อนะครับผมเป็นสองอันด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้เลย ล้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมอยู่แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับผมหยิบหลอดของเรายัดใส่ในลูกโป่งได้เลย แล้วก็มัดยางนะครับผม อย่าให้ลมออกนะทุกคน พยายามมัดให้แน่นๆนะครับผม โอเคพอมัดหนังยางเสร็จเรียบร้อยนะครับผมหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็หยิบหลอดมามัดกับตัวล้อของเรานั่นเองนี่ข้างล่างไม่ได้นะครับผมมามัดข้างบนอย่างเดียวนะทุกคนแบบนี้เลยครับผมตรงกลางหลอดนะครับย้ำว่าตรงกลางหลอดนะครับผม ใครจะมัดยังไงก็ได้นะครับผมขอให้แน่นอย่างเดียวเลย อย่ามัดให้แน่นจนหลอดบี้นะครับผมเดี๋ยวล้อจะไม่เดินนะทุกคน พี่แม็กก็จะมัดง่ายๆนะครับผมซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เลย มัดให้แน่นพอประมาณเท่านั้นพอ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูรถพลังงานลูกโป่งของเรากัน นี่นะครับผมหน้าตาก็จะอยู่แบบนี้เลย วิธีเล่นนะครับผมเราก็จะเป่าลมด้านหน้ารถนั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แม็กก็สอนทำรถพลังงานลูกโป่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด sub กระดิ่งให้แม็กด้วยนะครับสำหรับวันนี้แม็กก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ